ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามข้าวหลามหวานมันสนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑลคู่ธานีพระปฐมเจดีย์เสียดฟ้าสวยงามตามแม่น้ำท่าจีน
แคทเธอรีนยิงมัน
ได้ค่ะได้ หมกน้ำตู
หมูน้ำตกแฮ่ อ๋อ คุณพี่อยู่นครปฐมมากี่ปีแล้วคะ38เบื่อยัง ช่วงนี้คือว่างไหม
ทั้งเดือน ชิวจัด
ต่างจังหวัดครั้งแรกของน้องนนท์เราไปนครปฐมกันจ้านี่ โอ้ย มาเที่ยวตลาดน้ำลำพญากับคนท้องถิ่น
เดี๋ยวไปช้อปปิ้งหาของกินกันเพราะตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับผมที่ตลาดน้ำวัดลำพญาเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกันบ้างจริงๆแล้วบอกเลยว่าเป็นคนชอบเดินซื้อของแบบตลาดมากตอนเด็กๆตลาดนัดคือชอบมากแต่ว่าตลาดน้ำไม่ค่อยได้มาเดินนะครับผมลองมาเดินดู ว่าจะมีอะไรให้เราแบบว่าใช้จ่ายบอกเลยว่าคืนกำไรสู่แม่ค้านครปฐม เอาบ้าบิ่นครับขอบคุณครับ
ทำมือครับแม่
แม่อันนี้อร่อยอ่ะ
เคยกินไหมเนี่ย
มะพร้าวน้ำหอมไม่หรอกไม่อร่อยมันไม่หวานมาก เอาละเสี่ยงโชคละอยู่ในวัดถ้าถูกเดี๋ยวมาหาต้องเรามาที่หนึ่ง
ขออนุญาตถ่ายนะพี่ คุณพี่อยู่นครปฐมมากี่ปีแล้วคะ38เบื่อยัง
สวัสดีครับ ขอถ่ายด้วยได้ไหมครับ
อุ้ยแต่
อันนี้คือขนมเบื้องชาววังใช่ไหมครับ
ชาววังมีคอนเฟกต์แล้วเหรอคะ
เนี่ยอันนี้
โกหกนะเนี่ย
วังสมัยใหม่
อ๋อ
เอาทุกไส้อย่างละ3ครับ ในตลาดมีร้านขนมเบื้องกี่ร้านครับ
น่าจะ2 ร้านค่ะ
ร้านไหนอร่อยสุด
ร้านตัวเองค่ะ พี่นันนะคะ
เจอ FC ซื้อของ
ถ่ายรูปพี่เขาฝากน้องบอยเอาได้
ฮัลโหลสวัสดีครับตื่นได้แล้ว
เปิดไฟละเปิดไฟละ
ไหนมีคนเรียกร้องสวัสดีครับสวัสดีครับ หมกน้ำตู
หมูน้ำตกแฮ่ อ๋อ
เขาจะถ่ายรูปกับเราเราก็กินร้านเขาเลยเส้นเล็ก2เลยครับ
ชอบพี่อาร์มมานานหรือยังลูก
ตั้งแต่ที่พาพี่ไบค์กับพี่วินไปเล่น
ของโคนใช่ไหม
โอ้ย น้องดีใจอ่ะเธอขอบคุณครับ
ครับ ให้อาหารปลากันครับทุกคน
อุ้ย feel ดีด่าเที่ยง40ฮะ
ขนาดคนยังต้องกินข้าวเที่ยงเลยปลา
เออ
ไม่ถึงเลยติดไอ้นี่หมด
โอ้โห
น้องเยอะมาก ว้าว
มัน เธอมันงาบมือได้จริงๆนะปลาดุก
น้องนางพญาอยู่นู่นวายเชิดอยู่วายเชิด
เห็นไหมล่ะเป็น feel แบบไม่เล่นกับใครไง
เอานะครับ
เฮ้ยปลาอยากกินปูจอ
อันนี้เหรอ
น่าขออนุญาตถ่ายนะคะ
อันนี้คือจอปูเหรอครับ ได้เลย
จอปู
กล่องนี้เลยไหมงั้นเอาอันใหญ่เลย
อุ้ยแต่ลูกใหญ่มาก
เราหิวเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
เรามีเพื่อนเยอะวันเนี้ย
อ๋อใช่เห็นไม่ได้มากันสองคนนะจ๊ะเดี๋ยวเพื่อนตามมาอีกแต่เพื่อนมาสาย
อุ้ย
เรื่องนี้มันดูชิคจังเลยอ่ะกุ้งทอดชุดหนึ่งครับ เอานี่เสิร์ฟแบบนี้
เลิศเกินหนา
อ๋อของพี่ได้นะ เงินใส่ในนี้ใช่ไหมจ๊ะ โฟร์มาร์เก็ตสุดๆตลาดน้ำแต่เป็นตลาดน้ำยุคใหม่
เป็นตลาดน้ำที่ขังเรือไว้ โอ้
ผัดไทยปัจจุบัน
อ๋อไม่ผัดไทยโบราณเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวหมกน้ำตู่
ก๋วยเตี๋ยวหมกน้ำ
ปัจจุบัน
เฮ้
เดินรอบสอง เพราะว่า บ้านนี้มาช้าครับยอมรับมาดีๆ พอพาลูกมาเอาจ้ำ แวะเลยแวะเลยไส้กรอกอีสานไม้ละ20 บาทอันนี้เปรี้ยวไหมครับ
เปรี้ยวกำลังอร่อยแล้วค่ะ
เอา5ไม้ครับ เย้ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันที่ MOO YOO Roast House เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่บางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับหลังจากที่เราไปเดินเล่นกันที่ตลาดน้ำวัดลำพญาเรียบร้อยแล้วเราก็ได้เสบียงมาที่นี่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปจัดโต๊ะแล้วกินข้าวกันดีกว่าครับทุกคนไปเลย มีใครบ้าง อาร์มครับ
โบค่ะ เบลค่ะ
มิวครับ
ออทำมาเลยออทำเร็ว
เราทำค่ะ
ดารา ไปครับไปกินข้าวครับ
แนะนำซิสามคนนี้เป็นใครเดี๋ยวเราให้ฟังสีป่าป่า
เป็นใครวะ
รู้จักกันได้ยังไงเนี่ย
กับเธอเหรอ
กับสามคนนี้
เคยร่วมงานกันครับ
เราเจอกันตั้งแต่ลูกี้บีบีแล้ว
เรารู้จักกันมานานแล้วดิ
นานแล้วอันนี้อร่อย อันนี้ครับ กุ้งทอดอะทอดเป็นแพ อร่อยมากตลาดน้ำวัดลำพญาคือซื้อมาประมาณแบบว่า
ต้องอธิบายความอร่อยว่ากรอบ
ไม่ฟังก่อนจะบอกว่าซื้อมาประมาณ1 ชั่วโมงแล้วแต่ว่ากลับมาถึงที่พักยังกรอบอยู่เลยอร่อยจริง
เป็นแป้ง
เอาทำกินข้าวยัง
กินตรงนี้
นี่ต้องแบบนี้พี่อามเป็นคนที่ชอบกินน้ำจิ้มเยอะมากทุกคน
จริง
ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะเขาจะจิ้มเยอะสุด
วายตายแล้วมีไข่ปูด้วยโอ้โหไม่โบเบ้นะ หนา เนื้อปูเป็นเนื้อปู
อันนี้ดีกว่าอานนท์นะเขาน่าจะรีวิวเก่งเนี่ยอันเนี้ย
ซอสเซจ อีสานซอสเซจ นี่คือครั้งแรกที่เคยกินเลยเนี่ย รสชาติมันเป็นยังไงนะอีสานซอสเซจต้องกินกับซอสมะเขือเทศหรือมายองเนสป่ะ
เดินต่อ
นี่ มีผักมีผักมีผัก
โอ้ยมีอะไรเครื่องเคียง
เหมือนเขาเคลือบอะไรไว้ข้างนอกด้วย เหมือนเคลือบซอสไม่ใช่เหมือนเคลือบซอสเคลือบอะไรมันไม่เหมือนที่เราเคยกินอ่ะ งั้นกับนี่นะครับ อันนี้เป็นอาหารกรุบกรุบกริบกริบของเราก่อนเพราะเดี๋ยวมื้อเย็นเนี่ยทางMOO YOO เขาจะมี เซตหมูกระทะให้
ใช่ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าเป็นหมูกระทะเกาหลีหรือว่าหมูกระทะไทยซึ่งมากับปาปาก็ต้องเป็นหมูกระทะไทยอยู่แล้ว
เราก็ต้องเอาให้หมดทำไมเราต้องเลือก
กินให้หมดนะมึง
ขอกินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวว่ากันตอนเย็นจะทำอะไรบ้างน่าจะมีพายเรือ
พาท่านไปวิ่งถ่ายรูป10 ชุด ดูพระอาทิตย์ตกดิน
มาที่เดียวทำไมแพนเยอะจังวะเลยเรื่องเดียว
ทำไมถึงอยากมาเที่ยวนครปฐมนะป๊าไม่เคยเที่ยวหรอ
ปกติแล้วเนี่ยเป็นคนนครปฐมก็จริงแต่ว่าไม่ค่อยได้เที่ยวเลยเพราะเวลาเรากลับบ้านเราก็มาคนเดียวเลยแวะคนเดียวมันเหงาไงแต่ว่ามาที่นี่ปุ๊บก็เลยแบบว่าชวนเพื่อนมาจะได้มาแบบถือว่าพักผ่อนหย่อนใจ
ช่วงนี้คือว่างไหม
ทั้งเดือน
ของนี่ของนครปฐมมีอะไรบ้างครับ
ข้าวหลาม
ข้าวหลามข้าวหลามไม่กินหนองมนหรอ
อย่าดูหมิ่นนครปฐมก็มีข้าวหลามดีเพราะว่ามันอยู่ในคำขวัญ
ว่า
ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามข้าวหลามหวานมันสนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑลพุทธธานีพระปฐมเจดีย์เสียดฟ้าสวยงามตามแม่น้ำท่าจีน
จงพู ไปเดี๋ยวไปปิกนิกตอนเย็นไปพายเรือ
ขอกินข้าวก่อนนะครับทุกคนกินข้าวก่อน ขอทำอะไร ขอทำอะไรนี่ดีกว่าดูบ้านนี้บ้านนี้เขาทำอะไรกัน
แล้วอยากได้ซอยมิ้ว
ซอยมิ้วซอยมิ้ว
พี่อาร์มไม่เอา
อยากได้ตัวไหน
ไวตามิว บ้านนี้เขาเปิดกล่องสุ่มกันนะครับงั้นพี่จับเล่นๆหนึ่งอัน
ฉันต้องได้ตัว secret จบ
มาดูกันนะครับว่าของอาร์มได้อะไร
พี่อาร์ม
1 2 3
อุ้ยพี่อาร์มได้ซอยมิ้ว
ซอยมิ้ว
เฮ้ยของฉัน secret secret โม secret โม secret พี่อานนท์อะไร
พักค่ะสีชมพู
ได้สีมากได้สีมากได้สีมาก
โม secret พี่อานนท์อะไร
พักค่ะสีชมพู
เหมาะนะ
โอ้ยสีเบอร์รี่ปะปามันสีชมพูไม่เหมาะกับหนู
ลาบูบูนะครับ
โอ้โหห้องสวยมาก โอ้ย ว้าวป๊าป๊า แดดตอน5:30สวยมากโอ้โห จุดเทปซ่าหุ่นโอ้โห
แล้วเราก็จะสามารถ เช็ควิว ออกข้างนอกได้นะครับจากห้องนอน
ตอนเช้ามาสูดอากาศ บรรยากาศห้องมากปลาหล่อมาก
ข้างหลังก็เหรอ เราก็จะเห็นต้นหลิวนะหลิวลู่ลมอยู่ตรงนี้นะครับผม อยากทำ home tour ว่ะติดอยู่อย่างเดียวเลย
ทำไม
ไม่มี home ไม่มี home <laughs> เป็นระเบียงห้องนอนชั้นบนนะครับมองไปก็จะเห็นระเบียงชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งแล้วจะเห็นแบบว่า
ไหน
นี่เราก็จะเห็นน้ำพุน้ำเอยน้ำใด แต่ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราจะไปพายเรือคายักกันนะครับ คือต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากแล้วก็ขับรถออกจากกรุงเทพก็คือประมาณแค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับอยู่บางเลนนะใครที่รู้สึกว่าอยากจะมาแบบว่า feel staycation อยากจะนอนแค่แบบว่าค้างคืนเดียวอะไรเงี้ยมาปล่อยใจมานั่งทำงานมีคาเฟ่มีอะไรก็มาที่ MOO YOO ได้บรรยากาศดีมากเลยขอบคุณ MOO YOO ด้วยนะครับที่ให้ผมนะฮะเด็กนครปฐมได้มาพักผ่อนที่นครปฐม MOO YOO Rose House
อาฮอลมูยู
A whole new world เว้ย ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำคอนเทนต์ชิคๆช็อกๆนะครับก็คือนั่งปิกนิกพายเรือคายักพายเรือใส นะในมูยู
เรือใส มูคือการเรือ
พายเรือใส พายเรือที่นคร
การมาตก
พายเรือที่บางเลน pet friendly นะครับน้องหมาฮัลโหล ฮัลโหล
เย้ขอบคุณครับ
ครับหูหันไปดูพระอาทิตย์ก่อน
ตรงนี้น่ากลัวมากเลยค่ะ
ทำไม <laughs> เป็นคายักนะครับผมของ MOO YOO นะครับผมแล้วก็มองไป take view เป็นแบบว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินบรรยากาศดีมากนี่ ผมอันไหนน่าจะออกตัวง่ายกว่าครับอันนี้ปะ
ถ้าเป็นอะไรไปพวกเราคงเสียใจแย่เลย
มึงคนแรกขำค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเราจะมาทำข่าวช่วยชาวบ้านถึงที่นี่ คนนี้มาอยู่มานานแล้วนะคะเนี่ยโอ้โหถ้าตกตลกเลยเร็ว
ซีนตกน้ำ
เร็วตัดขอตัดไปไฮไลท์คลิปเลยตกตลก
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายพี่อาร์เจอกันพรุ่งนี้
โอเคครับตอนนี้นะฮะขึ้นเรือคายักมาเรียบร้อยแล้วนะรอเพื่อนอีก2คนอยู่ข้างนู่นแต่ว่าถือกล้องด้วยพายไงอ่ะ
อันนี้คือคนพายเรือเป็นทำไมถึงพายเรือเป็นนะครับ
บ้านน้ำท่วม
อันนี้ว่ายน้ำเป็นไหม
พอได้
เอาดีๆ เอาดี
ๆว่ายไม่เป็นก็เป็นวันนี้แหละ
ชนแล้วค่ะพายเรือเก่งพายเอ้ย ส่งเสบียงนะครับ อันนี้เหมือนผู้ประสบภัยอะ feel แบบ
ข้างบนอยู่ข้างล่าง
ไปแสงสวย
อ่ะให้ไปก่อน อ่ะรับ รู้ก็รู้ว่าข้างล่างมันลำบากแต่คนให้อ่ะไม่ขยับเลย
จะอยู่แต่ที่เดิมเท่านั้น นี่ค่ะป้า นี่เรายังไม่กลับจากตลาดน้ำเลยเหรอ
ตลาดน้ำอยู่ตลาด
ระวังไม้พาย
โอ้โหไม่ใช่ไม้พายค่ะหัวเลยค่ะเนี่ยอุ๋งอุ๋งอุ๋ง
1 2 3
ไม่เข้า ไม่เข้าค่ะ
พี่อาร์มไม่ได้ไปอยู่ใต้ถุนแล้วนะ
นี่คือไปอยู่ข้างใต้เลยนะครับ
เอาไง
ชิวไปปะ ชิวจัด
โอ้โหหล่อมาก เฮ้ยบรรยากาศดีมากคุณผู้ชม
แน่นอน <laughs> สรุปพายเรือเป็นไหม
เอาละค่ะคืนนี้เราเริ่มปาร์ตี้กันด้วย
หมูกระทะครับมี2แบบนะครับอันนี้เป็นหมูกระทะแบบไทยอันนี้เป็นแบบหมูเกาหลีเป็นแบบซัมยอบซันนะครับ มาสุกกัน1ชุด2ชุดแล้วก็3ชุดตรงนั้น
มองไม่เห็น พี่อาร์ม love seafood and น้ำจิ้ม
อ๋อชื่นใจอ่ะพายเรือมาเหนื่อยคือชื่นใจเลย
โอ้ย อ่ะสูตรกิมดิจิ้ม
มันจะไหม้เอาดิ
นี่อันนี้ของพี่อานนท์
เดี๋ยวเอาดีๆเกี่ยมเกินปะ หมูเนี่ยหมักออกมาได้ดีมาก
เอาละทุกคนขอตัวไป enjoy หมูกระทะก่อนนะครับผม เราว่ากันตอนดึกๆจะทำอะไรต่อ อาจจะมีเล่นเกมผลักคนตกน้ำ
ได้
คนนี้
คน น้ำแม่น้ำกินคนนะคะ
แม่น้ำกินคนนครปฐมระวังไว้ให้ดีเจอกัน ความหาทำของเราก็คือ ตัวอยู่นครปฐมแต่ว่าสั่งกล่องสุ่มเขาเรียกอะไรอะสายห้อยโทรศัพท์ Cry Baby X Powerpuff Girl นี่นะครับ สั่งให้ส่งมาจากกรุงเทพเพื่อมาที่นครปฐมและเราจะกลับกรุงเทพพรุ่งนี้ ขอมือถือทุกคนหน่อย
คือรอไม่ได้
ทำทำไมอ่ะปาซื้อใหม่ให้หมดเลย
<laughs> พอมองในนี้แล้วมันเหมือนลูกปัดอะไรก็ไม่รู้อ่ะของมิวมา
ให้ครบให้ครบ
ซึ่งไม่เห็นหน้าอะไรสักอัน ขออานนท์เป็นอันไหน
อย่านะคะอย่าจับอันนี้ดูนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหนู
ขออานนท์เป็นอันไหน
หนูมือถือติดกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะลูก ยกมือไหว้สาธุ999
ที่จุ๊บ นี่
อ้าวแล้วมันจุกอุ้ยไป อุ้ยอันนี้น่าสนใจกว่า
อันนี้น่ารัก นี่อันนี้ตัวนี้ ขออานนท์ตัวสีเขียวขออานนท์ตัวอะไร
บัตเตอร์ครับ
อ่ะไหนเป็น Powerpuff Girl ดิ ไหนเป็น Powerpuff Girl
แคทเธอรีนยิงมัน
เปิดตัว Powerpuff Girl ก่อน ตัวสีฟ้าอ่ะเป็นตัวสีฟ้าก่อนแป๊บนึงนะเป็นตัวนี้ มาละมาละ
มาแล้ว
1 2 3มา
Powerpuff
ไปตัวนึงมาแล้ว แคทเธอรีนยิงมัน แคทเธอรีนยิงมันเอาใหม่ แคทเธอรีนยิงมัน
ได้ค่ะเจ้านาย
แล้วก็ยิงพี่
ทำได้ยังไงวะ
จบการแสดงภาคค่ำ
กินก็ไม่เคยอิ่ม
แล้วก็เอาคลิปนี้ไปลงช่องตัวเอง
เรียกนะสาวแนนซี่
อยากจะนอนจะชอบอยากจะนอนใจดี ใครใครไม่ได้จริง
ว่านางแนนซี่
Morning ครับ Morning from MOO YOO นะครับผมตื่นละ ตอนนี้กำลังจะไปคาเฟ่ที่ชื่อว่า MOO YOO คาเฟ่ไงล่ะ แวะชมดอกไม้หน่อยนิดนึง เป็น feel สไตล์ชิคๆ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าแดดฉ่ำแค่นี้น่ารักแล้ว เอ้า
โอ้โห กันแดดเขาได้นะคะ น้องเขาชอบตากแดด
วิ่งตรงนี้ทีหนึ่งไหม
ไม่นะคะร้อน
อันนี้คือเป็นแบบว่าวิวหมื่นล้าน พาอีกรอบปะล่ะ
ไม่นะคะป้า โอ้โหอากาศดีมาก
ส่องไปทางนู้นนะครับผม และนี่คือนครปฐมบ้านผมเอง
โอ้โห มันเธอเลย
ชอบเรือคายักเขาที่นี่มันน่ารักมาก อันนี้นะครับผมจะเป็นมูยูคาเฟ่นะครับ ก็คือคนที่ไม่ได้มาพักที่มูยูโรสเฮาส์ก็สามารถมาชิคชิคช็อกช็อกที่คาเฟ่นี้ได้นะครับผม ก็คือมีอาหารมีเครื่องดื่ม แล้วก็มี location ให้ถ่ายรูป เมนู off season นะครับ ช้อปปิ้งขนมกลับไปกินที่ห้องเราดีกว่าเอาอะไรดีจ๊ะ
อันนู้นละกันที่เป็น signature
เนี่ยเหรอ
อันนี้ค่ะ โอ้โห
ไม่เห็น
วงนี้น่ากินมาก
แล้วเอานี้น่ารักน่ารักอีกหนึ่งอัน
โอเค
โยไปแล้วก็เครื่องดื่ม สวัสดีครับ เอากลับบ้านครับ
ป่า
อันนี้เบอร์เกอร์ อะไรจ๊ะ signature น่ากินมาก
คุณพี่ครับ
ชั้นฉ่ำมากสุดๆ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก็จะเป็นที่นั่งเหมือนกัน แต่ว่าข้างบนก็จะ take view ได้แบบกว้างๆกว่า ที่เห็นว่าไม่มีลูกค้าเลย เพราะว่าผมมาตอนร้านเปิดพอดีเป๊ะเลยนะครับ เปิดตอน 10 โมงถึง 1 ทุ่มนี่กำลังจะพาขึ้นบันไดไปดูชั้น 2ก็จะเป็น feel แบบว่าโล่งๆนะครับ ไม่มีแอร์นะครับ แล้วก็ รับลมแบบ feel นั่งอย่างนี้ แล้วก็ มองวิวไปจ้า อ่ะที่นี่นะครับผม
ครับ
สะพาน signature
อือหือ
ไม่เหยียบก็ถือว่ามาไม่ถึงขอวิ่ง
เลยเหรอ
นิดนึงเป็นการแบบว่าออกกำลังกายตอนเช้าไปออกกำลังกายกัน
<laughs> โอ้โห โอ้ no โอ้โหเฮ้อุ๊ย นครปฐมไม่ร้อนเลยเป็นไปได้ยังไง โอเค iPhone Memory เต็ม โอ้โหนครปฐมไม่ร้อนเลยไม่น่าเชื่อโอ้โห
เข้าใจคำว่า
ว่า
บ้านเกิดใคร energy มันมาป่ะ
<laughs> มันร้อนอ่ะโอเค
เป็นทูตวัฒนธรรมอ่ะ
เต็มค่ะ
ฮะ
มือถือเต็มค่ะ
โอเค ไปถ่ายตู้สติกเกอร์ของที่นี่ดีกว่าครับเราจะได้มีรูปแปะที่ร้านเขา
<laughs> ตู้รถเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ใช่จ้ะอันนี้ตู้หู้
<laughs> อันนี้มูยู
อ้าว ทำไมมันครบแล้วเหรอ
ครบแล้วเพราะมันจะเหมือนกันสามรูป
อุ้ยทางบ้านสแกนได้แล้วเนี่ยใครอยากมีรูปอานนท์ก็สแกนไปนะครับ อุ้ย
อะไรหรอ
ในเบอร์มันหน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับมาร้าน โช อ่ะรับไปหนึ่ง
ครับ
เอ้ยจินอะ
<laughs> ป่า
อะไรอ่ะ
แล้วก็เหมือนร้านทั่วไปค่ะเวลาเราไปร้านอาหารอะไรเงี้ยถ้าร้านไหนอร่อยนะคะเราจะติดรูปพวกเราไว้ในร้าน
ว่าเรามาแล้ว
<laughs> ใช่
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเขียนไลน์ตรงนี้เลย add ไลน์ที่โปรดไลน์มาที่ไลน์ของฉันอย่างเงี้ย
อ่า เออ contact for work เทียบกันไปเลยมุกวรณิตกับ Apple นนท์กับอาร์มเทียบกันไปเลยมุกก็มุก Apple กับ Apple เหอะแพ้เราอะ <laughs>